ป้าแก้วกับกระจกเงา ในเมืองเล็กๆ ริมภูเขา มีร้านขนมปังอบอุ่นอยู่ร้านหนึ่ง ชื่อว่าบ้านหอมกรุ่น ที่ผู้คนชอบแวะมา ไม่ใช่แค่เพราะขนมอร่อย แต่เพราะบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเองของพนักงาน ยกเว้นก็แต่ป้าแก้ว หญิงวัยกลางคนผู้หนึ่งที่ทำงานในร้านด้วย ป้าแก้วเป็นคนขยัน ไม่มีใครเถียง แต่ปัญหาใหญ่ของเธอคือคำพูด เธอมักพูดจาไม่รักษาน้ำใจคน ไม่สนว่าคนฟังจะรู้สึกยังไง พูดเพราะอยากพูด ไม่เคยคิดก่อนว่าอะไรควรพูดหรือไม่ควรพูด ใส่แป้งแบบนี้หรอ ถึงว่าหน้าตาก็ไม่เอาไหน ขนมถึงได้พังหมดเลย ตื่นเช้ามาไม่คิดจะหวีผมบ้างหรอ จะขายขนมหรือหลอนคนกันแน่ จะลาออกก็รีบลาไปเลย คนไม่มีใจอยู่ต่อก็ไม่มีใครรั้ง คำพูดเหล่านี้ใครได้ยินก็สะอึก แม้แต่คนที่นิ่งที่สุดก็ยังแอบน้ำตาซึม แต่ป้าแก้วไม่เคยรู้ตัว เธอมักพูดเสมอว่า ฉันพูดตรงๆ คนรับไม่ได้ก็แปลว่าอ่อนแอ แต่ที่สิ่งที่ย้อนแย้งคือ เวลาคนอื่นเผลอพูดแรงใส่ป้าแก้วกลับบ้าง ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ เธอกลับโกรธ หน้าตึง น้ำเสียงแข็ง และมักพูดว่า พูดแบบนี้กับฉันได้ยังไง ไม่มีมารยาทเลย อยู่มาวันหนึ่งมีเด็กฝึกงานคนใหม่ ชื่อว่านุ่มนิ่มมาทำงาน นุ่มนิ่มเป็นคนอ่อนโยน พูดจานุ่มนวล เธอไม่เคยเถียงป้าแก้วเลย แต่หลังจากโดนต่อว่าแรงๆอยู่หลายวัน ในที่สุดนุ่มนิ่มก็เงียบไป ไม่พูดไม่ยิ้มอีกเลย เย็นวันหนึ่งขณะป้าแก้วกำลังจัดขนม เธอสังเกตเห็นนุ่มนิ่มนั่งน้ำตาคลออยู่หลังร้าน ป้าแก้วถามเสียงแข็ง ร้องไห้เรื่องอะไรนักหนา แค่นี้เอง ใจบางเกินไปหรือเปล่า นุ่มนิ่มเงยหน้าขึ้นมาแล้วพูดเบาๆว่า ป้ารู้ไหมคะ ว่าคำพูดของป้าเหมือนมีดที่คมมาก มันไม่ใช่แค่แสบ มันฝังในใจ บางคำพูด คนฟังเขาเก็บไปคิดทั้งวันทั้งคืนค่ะ ป้าแก้วอึ้ง เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วตอบว่า ก็ฉันพูดตรงๆ จะให้พูดโกหกหรือยังไง นุ่มนิ่มส่ายหน้า ไม่ค่ะ หนูแค่อยากให้ป้าลองมองตัวเองในกระจกดู ว่าถ้ามีคนพูดกับป้าแบบที่ป้าพูดกับหนู ป้ารู้สึกยังไง คืนนั้น ป้าแก้วกลับบ้าน นั่งอยู่หน้ากระจกนานมาก แล้วเธอก็นึกถึงเหตุการณ์เก่าๆ ที่เคยมีคนตำหนิแรงๆใส่เธอ แล้วเธอเสียใจแค่ไหน น้อยใจเพียงใด วันต่อมาป้าแก้วเงียบไปมากกว่าทุกวัน แล้วเมื่อเธอพูด เธอเริ่มคิดก่อนพูด แทนที่จะว่า ขนมเธอทำเบี้ยวอีกแล้วนะ เธอลองพูดว่า ลองปรับตรงมุมนี้ดูดีไหม จะได้ออกมาสวยขึ้น ทุกคนเริ่มประหลาดใจ และสังเกตเห็นว่าร้านขนมดูอุ่นขึ้นอีกครั้ง ผ่านไปไม่นาน ป้าแก้วหันมายิ้มให้นุ่มนิ่ม แล้วพูดว่า ขอบใจหนูนะ ที่ยื่นกระจกให้ป้า ป้าไม่เคยมองตัวเองจริง ๆ มาก่อนเลย ไม่เซอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คำพูดของคนบางครั้งคมกว่ามีด หากไม่คิดก่อนพูดอาจบาดใจคนอื่นได้โดยไม่ตั้งใจ แต่เมื่อเรารู้ตัวและกล้าสะท้อนใจตัวเอง เราก็สามารถเปลี่ยนคำพูดให้เป็นกำลังใจแทนที่จะเป็นบาดแผลได้ จบแล้วค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะ ขอบคุณค่ะ